ซัปโปโรวางสุภโชคกระหน่ำโชนัน มิช่าสั่งยิงต่อเนื่อง ขณะที่เอกนิษฐ์ถูกอุระวะเคี่ยวหนักโอกาสใกล้มา ส่วนศุภณัฏฐ์ปรับตัวได้ดี ด้านมิเคลสันอดย้ายเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ
ให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้ว ซื้อยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีกอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ
ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยในการค้าแข้งลีกต่างประเทศกันหน่อยนะครับ ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยที่กำลังฟอร์มร้อนแรงกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมดังใน jleague นะครับ สองนัดหลังสุดที่เช็คลงสนามเนี่ยทำไปสามประตูแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์พร้อมกับคว้า เอ็ม วี พี ในเกมชนะกัมบะโอซาก้านะครับ ขณะที่ผลงานในทีมชาติไทยก็ถือว่าสร้างมาตรฐานได้ดีนะครับ มีแอสซิสต์ในเกมนัดชิงของศึกฟุตบอลคิงคัพ ซึ่งน้องเช็คหลังจากจบภารกิจช่วยทีมชาติไทยในคิงคัพเนี่ย เขาเดินทางกลับญี่ปุ่นกลับซัปโปโรทันที แล้วก็ได้ลงฝึกซ้อมกับทีมเพื่อจะทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดในการลงเล่น jleague นัดสุดสัปดาห์นี้ที่ซัปโปโรนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโชนันเบลมาเล่ในวันเสาร์ ติดตามกันเป็นเกมที่สำคัญสำหรับซัปโปโรอย่างมากนะครับ ตอนนี้ซัปโปโรต้องการที่จะเก็บสามคะแนนเรื่อยๆ เพื่อขยับอันดับขึ้นไปเลขตัวเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเกมนี้ชนะโชนันได้เนี่ย สามารถขึ้นไปเลขตัวเดียวได้เลย และอีกอย่างโชนันเบลมาเล่เนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มการเล่นแย่ที่สุดใน jleague ปีนี้นะครับ รั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนด้วยกัน สุภโชคสารชาติพอถึงญี่ปุ่นก็ฝึกซ้อมทันทีเรียกได้ฟิตสุดๆ กำลังมั่นใจเจ้าตัวเนี่ยอยากจะลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับ สื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจกับน้องเช็คอย่างมากนะครับ ล่าสุดเป็นโดชินสปอร์ตนะครับ ได้สัมภาษณ์น้องเช็คเกี่ยวกับความพร้อมในเกมเจอโชนัน แล้วก็ในการไปรับใช้ทีมชาติไทยนะครับ น้องเช็คก็บอกว่าทั้งสองเกมน่าพอใจดีใจที่ทีมชาติไทยทุกคนทำผลงานได้ดี ทำงานหนัก แล้วก็ไม่แพ้ใครตลอด เก้าสิบ นาทีทั้งสองเกม จากเกมที่ผ่านมาคิดว่าทีมชาติไทยยังขาดเรื่องของความแข็งแกร่ง แต่ช้างศึกยังเหลืออีกสองนัดในเกมอุ่นเครื่องเดือนหน้า ก็หวังว่าทีมและตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถปรับปรุงสิ่งที่ขาดไปได้ ส่วนในการเจอกับโชนันเบลมาเล่ในศึกฟุตบอล jleague สุดสัปดาห์นี้เนี่ยเช็คเผยนะครับบอกว่าเกมกับโชนันคิดว่าเขาต้องระวังโชนันเพราะโชนันเป็นทีมที่เล่นด้วยยากโชนันเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ก็คิดว่าซัปโปโรควรจะทำประตูให้ได้มากที่สุดเพื่อเก็บชัยชนะเก็บสามแต้มอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้นะครับน้องเช็คยังพูดถึงการยิงประตูที่ตอนนี้หกลูกแล้วจะยิงสักเท่าไหร่นะครับ เช็คบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเพื่อจะทำลายสถิติของพี่เจแต่เขาอยากยิงประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เออผมว่าเกมนี้มีโอกาสได้เห็นน้องเช็คทำประตูอย่างต่อเนื่องนะเรื่องของการ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นตัวจริงแน่นะครับเพราะ มิช่าวางสุภโชคเป็นขุมกำลังหลักในแนวรุกของซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามแนวรุกจะใช้เป็นโอกาชิวะโคมาอิแล้วก็สุภโชคสารชาติสุภโชคจะได้ตำแหน่ง shadow ทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับลากตัดในมาแล้วยิงนี่คือตำแหน่งที่เช็คถนัดที่สุดเพราะมิช่าต้องการใช้ประโยชน์จากเช็คคือการยิงประตู จากการดูฝึกซ้อมเช็คเป็นคนที่วางเท้ายิงดีเบอร์ต้นๆของทีมซัปโปโรมิช่าชมเช็คเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นมิช่าวางเช็คเป็นตัวจบในช่วง jleague ที่เหลือหลังจากนี้เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ได้เห็นน้องเช็คยิงประตูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนตำแหน่งอื่นๆยูยะอาซาโนะประจำการวิงแบ็กขวาวิงแบ็กซ้ายซึงะ กลางก็ได้เห็นเนี่ยบาบะอาราโนะใช่ไหมเซนเตอร์ก็มีโอคามุระมีชุนตะมีอากิโตะฟุคุมุริประตูก็เป็นชุนทากากินะครับนี่ก็เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ ซัปโปโรจะจัดลงติดตามกันและอย่างที่บอกนะครับว่าซัปโปโรเจอโชนันเนี่ยโชนันเนี่ยเป็นทีมที่ถูกโฉลกกับสุภโชคอย่างมากครับคุณผู้ชม สุภโชคมักจะสร้างสถิติใหม่ๆได้เสมอในเกมเจอโชนันเบลมาเล่ครับ ไล่ตั้งแต่ในเกมที่ ซัปโปโรบุกถล่มโชนัน ห้าหนึ่ง เนี่ย เกมนั้นน่ะสุภโชคลงสนามเกมแรกใน jleague แล้วก็ทำแอสซิสต์แรกใน jleague ได้ในเกมนั้นที่ถล่ม ห้าหนึ่ง จำได้ไหมจ่ายให้เรโอตะอาโอกิยิง จากนั้นเนี่ยเจอโชนันนัดต่อมาแล้วซัปโปโรชนะ สี่ต่อสอง อ่ะ เกมนั้นเนี่ยสุภโชคก็สามารถยิงประตูแรกใน jleague ครับคุณผู้ชมเห็นได้ชัดว่ามันจะมีสถิติใหม่ๆสุภโชคถูกโฉลกกับโชนันผมว่าเกมนี้น้องเช็คมียิงต่อเนื่องอะรอดูได้เลยโชนันสภาพเกมรับไม่ค่อยดีด้วยมาเจอกับซัปโปโรที่ต้องการเก็บสามแต้มต่อเนื่องผมว่าซัปโปโรชนะย้ำอีกครั้งนะครับดูกันวันเสาร์ที่สิบหกกันยายน ห้าโมงเย็นถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ของสยามสปอร์ตให้กำลังใจน้องเช็คสุภโชคกันเออบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับจากนั้นมีความเคลื่อนไหวของบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญามาฝากกันหลายคนสอบถามเข้ามาว่าบุ๊กเป็นยังไงบ้าง บุ๊กก็ยังคงฝึกซ้อมปกติอยู่กับทางอุระวะนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้ว หลังจากได้ไปอยู่กับอุระวะเรดเดมอนก็ค่อยๆไล่ไปทีละ step แล้วกันครับคุณผู้ชม คืออย่างที่บอกว่าหลายคนโหไม่เห็นบุ๊กมีชื่อเลยทั้งในบอลถ้วยและบอล jleague แต่ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบุ๊ก ไปในช่วงที่ไทยลีกปิดฤดูกาลและ ไปช่วงที่ jleague กำลังเข้มข้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับสิ่งแรกคือต้องปรับสภาพความฟิตให้กลับมาอยู่ในระดับที่อุระวะต้องการ อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่บุ๊กกำลังเดินหน้าทำได้ดีนะครับการฝึกซ้อมในช่วงทุกวันที่ผ่านมาเท่าที่ผมสอบถามมาบุ๊กซ้อมหนักอย่างมากอุระวะจับบุ๊กเคี่ยวหนักและอีกหนึ่งสิ่งที่บุ๊กกำลังปรับคือการช่วยเกมรับแดนบนครับคุณผู้ชมคือต้องยอมแล้วว่าอุระวะเนี่ยเขากำลังเตรียมทีมไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกป้องกันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกป้องกันแชมป์นะเขาเนี่ยต้องเน้นเกมรับแบบรัดกุมเป็นพิเศษและทีมเนี่ยอุระวะเขาจะรับตั้งแต่แดนบนปิดช่องทางการจ่ายบอลของคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่แบบไม่มีฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของแท็กติกสกอร์ซ่าซึ่งเอกนิษฐ์กำลังเรียนรู้ในจุดๆนี้ก็ถือว่ากำลังทำได้ดี step นะครับดูจากสีหน้า ท่าทางของเอกนิษฐ์เขาก็มีความสุขทุกวันในการเจอการฝึกซ้อมแบบเข้มข้นที่สำคัญนะครับจากวันแรกจนถึงวันนี้สภาพร่างกายของน้องบุ๊กกล้ามเนื้อแน่นขึ้นคลีนขึ้น เฝ้ารอเวลาเท่านั้นหลายคนสอบถามว่าบุ๊กจะได้เริ่มต้นกับอุระวะในการลุ้นลงสนามเมื่อไหร่ให้มองที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ครับคุณผู้ชมบุ๊กจะเริ่มจากจุดนั้นก่อนจะได้เริ่มไปเจอทีมอาเซียนเจอทีมจากลีกอื่นก่อนถ้าทำดีใน เอ เอฟ ซี Champions League เดี๋ยวโอกาสใน jleague ก็จะมาเรื่อยๆแต่ผมบอกเลยว่าบุ๊กไปในครั้งนี้ได้แต่ประโยชน์สุดๆเพราะคุณไปอยู่ในทีมที่เป็นแชมป์เอเชียได้อยู่กับนักเตะระดับท็อปของญี่ปุ่น อัตสึกิอิโตะทีมชาติญี่ปุ่นล่าสุดผู้ยิงประตูใส่ตุรกีแล้วก็ลายล้อมโอคุโบะเซกิเนะบุ๊กมีแต่ได้แต่ได้แล้วคุณจะได้เห็นว่าเขาสภาพร่างกาย firm ขึ้นแน่นปึกขึ้น คราวนี้รอเวลาอย่างที่บอกว่าการไป jleague ไม่ใช่ง่ายและนี่ไปอุระวะด้วยเวลาเท่านั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวบุ๊กถ้าเกิดได้โอกาสลงเล่นในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เดี๋ยวมันจะเป็นก้าวเริ่มต้นที่ดีแล้วกันให้ลุ้นบุ๊กจากจุดนั้นก่อน jleague ยังคงเบียดยากอยู่แต่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เดี๋ยวอุระวะเขาจะมีการ rotation นั่นแหละแล้วบุ๊กก็ต้องสะแบบว่าโอกาสที่ได้รับก็ต้องทำให้ได้แต่ตอนนี้เขากำลังไปในทิศทางที่ดีในการปรับตัวให้เวลาเขาหน่อยครับผมคุณผู้ชมเพราะไม่ง่ายอย่างเช็คไปยังต้องใช้เวลาอีกเยอะนั่นซัปโปโรนะนี่อุระวะเพราะฉะนั้นก็ แท็กติกมันเข้มข้นมากเท่าที่ผมดูการฝึกซ้อมเพราะส่งกำลังใจให้บุ๊กเอกนิษฐ์ปันเอกนิษฐ์ปัญญากันแต่บอกเลยว่าร่างกาย firm ขึ้น ฟิตมากขึ้นสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญารอวันที่จะลงสนามนะครับแต่ผมเชื่อว่าน้องบุ๊คเขามีความสุขนะในการไปอยู่กับฟุตบอลระดับอุระวะฟุตบอล jleague เนี่ยและเขาก็จะมุ่งมั่นทุ่มเทเต็มร้อยถึงจะยากแต่เขาก็ใส่เกินร้อยแน่นอนนะครับอ่ะส่งกำลังใจให้บุ๊กเอกนิษฐ์กันเยอะๆจากนั้นไปพูดถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตากันหน่อย ศุภณัฏฐ์นี่ไปค้าแข่งกับโอเอสลูเวนในลีกเบลเยียมนะครับแล้วก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยลงฝึกซ้อมกับทีมแล้ว แล้วพอผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ศุภณัฏฐ์พูดภาษาอังกฤษเนี่ยปรากฏว่าไอ้ศุภณัฏฐ์สำเนียงหรือวิธีการพูด ผมว่าเขาโอเคเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลเบลเยียมเรื่องของภาษาก็น่าจะดีแต่เบลเยียมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักใช่ไหม เขาใช้เป็นภาษา ฝรั่งเศสใช่ไหมแต่คนเบลเยียมอ่ะเขาก็พูดอังกฤษได้ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องของภาษา น้องแบงค์น่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะดูจากเออบทสัมภาษณ์แล้วออร่าผ่องเหมือนกันนะสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็สู้อย่างที่บอกว่าสู้สุดใจอยู่แล้วสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตา อย่างที่บอกว่าโอกาสถึงแม้จะยากแต่ในเมื่อไปสู้แล้ว กำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยคือสิ่งสำคัญที่จะส่งให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาประสบความสำเร็จครับคุณผู้ชมก็เฝ้ารอเหมือนกันและย้ำอีกครั้งว่าก็ต้องให้เวลาน้องแบงค์ปรับตัวคือผมพูดตามตรงว่ามาตรฐานจากฟุตบอลไทยลีกเมื่อเราขยับนักเตะเราไปเล่น jleague ยุโรปเนี่ยเราต้องใช้เวลาปรับตัวเดือนถึงสองเดือนเพราะว่ามาตรฐานฟุตบอลต่างกันจริงนะครับเรื่องของความฟิตเรื่องของความเข้มข้นในเกมนักบอลบอกมาเองเพราะฉะนั้นเวลาคือสิ่งสำคัญเดือนสองเดือนแรกเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีชื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติส่งกำลังใจให้น้องบุ๊กน้องแบงค์กันเยอะๆ เพราะกว่าจะปรับตัวได้มันต้องใช้เวลาจริงๆนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าปรับตัวได้ได้ลงเล่นคราวนี้เดี๋ยวมันจะติดลมบนเองเอออ่ะให้กำลังใจกันปิดท้ายที่เรื่องราวของนิโคลัสมิเคลสันนะตอนแรกมีข่าวว่าทีมจากลีกตุรกีอย่างแท็บซอนสปอร์เนี่ยยื่นข้อเสนอดึงมิเคลสันไปร่วมทัพใช่ไหมแต่ล่าสุดเนี่ยตลาดลีกตุรกีปิดเป็นที่เรียบร้อย สรุปว่ามิเคลสันจะยังคงอยู่กับ โอ บี โอ เดนเซ่ต่อไปนะครับรายรายงานจากเพจ One Man Show นะ ของพี่แมนโกสิทธิ์เนี่ยเขาบอกเลยว่า โอ บี โอ เดนเซ่เนี่ยตัดสินใจไม่ขายมิเคลสันให้กับแท็บซอนสปอร์ในในวันสุดท้ายเหตุเพราะว่าหาตัวแทนมาไม่ทันเพราะตลาดนักเตะเดนมาร์กปิดไปแล้ว เขาบอกว่าตัวนิโก้เองก็รู้สึกเสียดายที่ดีลล่มไป แล้วก็แท็บซอนสปอร์ก็ยืนยันว่าเดี๋ยว เลกสองจะกลับมาดีลใหม่แน่นอนนะครับอ่ะก็รอดูก็น่าเสียดายไปแต่มิเคลสันเอาจริงๆนะก็อยู่กับโอบิโอเดนเซ่ยึดเป็นตัวหลักให้ได้ยาวๆ ผมว่าเนี่ยก็ทำให้เขาเก่งขึ้นแน่นอนอ่ะเข้าใจปะเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะเพราะช่วงที่ผ่านมาก็เป็นสำรองเจ็บบ้างอะไรบ้างก็เพิ่งมาเป็นตัวหลักในช่วงหลังก็ให้เขาเป็นตัวหลักโอบิโอเดนเซ่สร้างผลงานให้ดีเดี๋ยวทีมยุโรปทีมอื่นหรือแทบซอนสปอร์ก็จะกลับมาเองนะครับอ่ะให้กำลังใจกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยนะครับจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของข่าวสารนะฟุตบอลไทยที่ค้าแข้งต่างประเทศแล้วนะครับยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ